สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาทำเมนูสมูทตี้มัลเบอรี่นะคะ หรือว่าลูกหม่อนนั่นเองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีเยอะเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นสมูทตี้กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมลูกมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนค่ะ เราจะใช้ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมต่อแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ วันนี้เราจะทำแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เนาะ อันนี้ หนึ่งร้อย กรัม เราชั่งน้ำหนักมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ อันนี้เดี๋ยวเทใส่แก้วให้ดูค่ะ นี่เลย หรือใครอยากจะใส่มากใส่น้อยแค่ไหนก็ได้นะคะ อันนี้เราไม่ได้กำหนดเนาะ ก็ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปปั่นเลยค่ะ เตรียมโถปั่นเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำลูกมัลเบอรี่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำแข็งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เต็มๆแก้วแบบนี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยอีกเกือบครึ่งแก้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปก็จะตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ จะใส่น้ำเชื่อมไปที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร เราใช้เป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูปมิตรผลนะคะ ความหวานนี้ปรับได้ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับลดเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความเปรี้ยวสักหน่อยนะคะ โดยการใส่น้ำมะนาวไปที่ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เราต้องการรสที่มีความหวานอมเปรี้ยวสักหน่อยค่ะ เราก็เลยจะเพิ่มด้วยน้ำมะนาวเนาะ จากนั้นก็ใส่เกลือสักนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ปลายช้อนค่ะ เพื่อที่รสชาติจะได้กลมกล่อมขึ้นนะคะ และสุดท้ายก็จะใส่น้ำเปล่าไปสัก ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เพื่อที่เวลาปั่นจะได้ปั่นง่ายขึ้นนะคะ เครื่องปั่นจะได้ไม่หนืดเกินไป แล้วก็ไม่ได้ทำงานหนักจนเกินไปเนาะ จากนั้นก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ ค่ะนี่ก็ปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเทใส่แก้วเลย แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ และก่อนที่เราจะเทน้ำปั่นใส่แก้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใส่โยเกิร์ตด้วยค่ะ จะเป็นสมูทตี้โยเกิร์ตเนาะ และโยเกิร์ตที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ จะใช้เป็นโยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ จะใช้แบบถ้วยแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครที่ทำขายนะคะ แล้วก็ทำน้ำผลไม้สมูทตี้โยเกิร์ตขายเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำให้ซื้อโยเกิร์ตแบบเป็นแกลลอนแบบนี้นะคะ จะคุ้มกว่าแล้วก็ประหยัดกว่าค่ะ และก็จะเทโยเกิร์ตลงไปในแก้วก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่ได้ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ได้เลย จากนั้นก็จะเทน้ำปั่นที่เราปั่นไว้นะคะ ใส่แก้วได้เลยค่ะ ก็จะใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะราดด้วยโยเกิร์ตอีกชั้นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ใส่ไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะตามด้วยมัลเบอรี่ปั่นที่เหลือนะคะ ใส่ให้เต็มแก้วเลยค่ะ เดี๋ยวกันหกนะคะ ขอปิดฝานิดนึงนะคะ อันนี้เป็นฝาตัดค่ะ จากนั้นก็จะเทส่วนที่เหลือลงมาเลยค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวด้านบนจะขอราดโยเกิร์ตอีกสักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มสีสันให้เขาสักหน่อยนะคะ จะได้ดูน่าทานขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ สำหรับเมนู มัลเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตของเราค่ะ สีสันสวยงามน่าทานมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะสำหรับลูกมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ